ธรรมชาติใดย่อมคิดย่อมปรุงแต่ง ธรรมชาตินั้นชื่อว่าจิต นั่นแหละคืออาการของจิตที่มันฟุ้งมันปรุงไป แต่ละวันแต่ละวันก็คิดปรุงอยู่อย่างนั้นนะ พระพุทธเจ้าก็ดี แม้กระทั่งพระอรหันตสาวกทั้งหลายท่านบอก ท่านพาพวกเราย่นย่อเข้ามา เพื่อให้จิตมีกำลัง ท่านบอก ถ้ามันจะคิดให้คิดอยู่ข้างใน ถ้าจะจะปรุงให้ปรุงอยู่ข้างใน ปรุงโดยอะไร เอา คำกรรมฐานเนี่ย กรรมฐานเนี่ยที่หลวงพ่อพาดำอาจารย์พาดำบอก หายใจเข้าพุทโธ หายใจออกพุทโธเนี่ย ตัวนี้เป็นกรรมฐาน ท่านเรียกว่าสมถกรรมฐาน ให้จิตมีงานทำ ให้จิตมีงานทำ โดยมีสติเป็นตัวกำกับ ให้จิตมีงานทำโดยมีสติเป็นตัวกำกับ คือถ้าเราปล่อยจิตปล่อยใจจิตมันก็ปรุงฟุ้ง ไหลออกไปอยู่อย่างนั้นนะ